เขาจะให้ปะ ยืนอยู่ข้างรถเลยมุมข้างรถเลย
ขณะนี้เรามาอยู่ที่จุดสูงและหมอกเยอะนะ ก็เป็นจุดที่สวย แล้วก็อากาศเย็นมากเลย
ยืนบนกระโปรงเลย หนึ่งสองสาม
ก็
แล้วก็ปีนลงมา
เยอะเนาะ อย่าปีน
โอ้มองไม่เห็นรถ ข้างไหน
ปีนทำไมอ่ะ
เขาเป็นทำไมลูก
ถ่ายรูปเขาแล้ว อย่าปีนอย่าปีน
โอ้
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
แต่ว่ามันมีของขึ้นไม่ได้ลูก
ไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว เอายืนยืนยืน
โอ้ด้วยนะ โอ้เปื่อย
หันหันมามองแม่นี่ เกี่ยวบอกไม่ยอม
ก็
ถ่ายหน่อยถ่ายเขาด้วย โอ้หันมานี่หันมานี่ เดี๋ยวล่วงนะ
โตลงโตลงพอ
มันเป็นท้าทาย
นี่หันมาทางนี้ดิ
โตอย่าไปเหยียบกระโดดเหยียบลงมา
ถ่ายคู่ก็แล้วผมถ่ายพี่
มาบนหน้าก็
อ่ะ มาโตโตยืนโต
เอาให้เขาจะถ่ายคู่แกก็จะหัน
โต
จะลงก็จะยืนเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวล่วงอย่าเลื่อนจะ
เอายัง
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
ลงก็จะขึ้น
โตหันหน้าไปนู่นดิหันหน้าไปนู่น
นู่นนู่นจะถ่ายรูปนู่น
โต
หนึ่งสองสาม
โอเคเอาลง
อิง
อะ โตลงลูกอย่าไปเหยียบข้างบนนี่ลูกแมว
เปื้อนเปื้อนเลอะ
ตรงนู้นแดดออกแล้ว
มาลงมา
มันมามันมืดเลยไง จริงๆไม่มีเมฆนะแต่ว่าหมอกน่ะมันมืดเลยไง
ถ่ายเยอะๆมองเยอะๆเบรกไม่ได้เบรกไม่ต้องล่วงไปนะ หายขึ้นมาหลายตลบหา
เย้ยเย้ยเย้ย
แพทขึ้นมาแล้วเท้าหนักไม่ดีด้วยอ่ะ
เอาชิบหายยืนหวังว่าว่ามันไม่หาย หนึ่งสองสาม
ป้า ต่อเข้ามาเร็ว